ครับสำหรับวันนี้เราได้ พาพวกเรามาเยี่ยมชมศูนย์เรียนรู้ส่วนพระองค์ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณนะครับสำหรับสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่สำหรับให้พี่น้องเกษตรกรมาเรียนรู้ในเรื่องของภาคการเกษตรนะครับเป็นกิจกรรมไร่นาสวนผสมนะครับมีกิจกรรมทั้งพืชทั้งสัตว์ทั้งประมงการปลูกพืชหลังนา รวมทั้งจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรของพี่น้องเกษตรกรนะครับ ครับตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่จำหน่ายผลิตผลการเกษตรนะครับของพี่น้องสมาชิกนะครับทั้งในและนอกศูนย์เรียนรู้นะครับตรงนี้เป็นสถานที่ทางผ่านนะครับใครแวะไปแวะมานะครับเชิญ ชมทุ่งทานตะวันแล้วก็รับซื้อผลิตผลการเกษตรนะครับที่ตลาดแห่งนี้นะครับก็จะมีตลาดสำหรับพี่น้องเกษตรกรเรานะครับก็จะทำตลาดแบบง่ายๆนะครับ นะครับเป็นที่จับจ่ายใช้สอยนะครับเป็นผักอินทรีย์ครับเชิญครับ ครับวันนี้เราได้นำท่านมาเยี่ยมชมกิจกรรมศูนย์เรียนรู้ส่วนพระองค์พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณนะครับตรงนี้เป็นศูนย์เรียนรู้ส่วนพระองค์ที่บ้านละไซตำบลตั้งใจอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์สำหรับกิจกรรมที่ศูนย์แห่งนี้ก็จะเป็นกิจกรรมเรื่องไร่นาสวนผสมนะครับทั้งหมดดำเนินการทั้งหมดสิบแปดไร่นะครับเราก็จะมีกิจกรรมไร่นาพืชสัตว์ประมง ทุกกิจกรรมนะครับเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรได้มาเรียนรู้ทางวิชาการกับอีกส่วนหนึ่งซึ่งพระองค์ท่าน ได้ดำริให้ทรงทำก็คือทำเป็น แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับสำหรับแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่นี่เราก็เป็นทุ่งทานตะวันนะครับแล้วก็จะมีส่วนหนึ่งซึ่งก็จะเป็นในเรื่องของกล้วยไม้นะครับกล้วยไม้เพื่อให้พี่น้องได้เข้าไปดูนะครับว่ามีกล้วยไม้ในท้องถิ่นเป็นอย่างไรนะครับอันนี้คือในเรื่องของภาพบริบททั้งรวมทั้งหมดนะครับ สำหรับที่นี่ก็จะดำเนินการโดยสมาชิกศูนย์เรียนรู้ก็จะมีทั้งหมดห้าสิบสองคนนะครับเป็นพี่น้องเกษตรกรที่อยู่โดยรอบศูนย์แห่งนี้เป็นผู้มาดำเนินการนะครับนอกจากเป็นศูนย์เรียนรู้ที่เป็นสมาชิก ในในศูนย์แล้วเราก็จะมีสมาชิกนอกเขาเรียกว่าสมาชิกเครือข่ายของศูนย์เรียนรู้ที่ดำเนินการโดยรอบนะครับ สำหรับ กิจกรรมที่ดำเนินการโดยส่วนใหญ่ก็จะมีในเรื่องของภาคการเกษตรทั้งหมดนะครับก็ นอกจากนั้นเสร็จศูนย์แห่งนี้เราก็จะต้องมีศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน กิจกรรมเพิ่มต่อมาก็คือในเรื่องของ การเลี้ยงไส้เดือนนะครับเป็นเป็นเทคนิคที่จะเอาไส้เดือนมาช่วยในการปรับปรุงบำรุงดินนะครับแล้วก็จะเอาประโยชน์จากไส้เดือนมาในเรื่องของการ ทำเป็นปุ๋ยนะครับแล้วก็เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรได้ใช้ประโยชน์จากไส้เดือนเช่นกันนะครับมาเลี้ยงแบบง่ายๆนะครับเลี้ยงง่ายๆนอกจากนั้นเสร็จศูนย์แห่งนี้เราก็จะต้องมีศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนเราเรียกว่า ทำให้ใช้ในการผลิตสารชีวพันธุ์นะครับเพื่อใช้ในศูนย์กับบริการสมาชิกของศูนย์นะครับก็จะมีการทำเชื้อไทโรเดอร์มาบิเวเรียนะครับอันนี้เราก็จะให้สมาชิกทุกคนมาเรียนหรือใครอยากมาเรียนรู้ก็จะได้เรียนรู้การทำสารชีวพันธุ์แล้วก็ทำใช้ภายในศูนย์เพื่อให้เป็นศูนย์นี้เป็นอินทรีย์นะครับปลอดสารพิษนะครับจากนั้นก็มีกิจกรรมต่อไปก็เป็นกิจกรรมซึ่ง มีการเลี้ยงปลานะครับการเลี้ยงปลาก็จะมีทั้งการเลี้ยงปลารอบคันทั้งหมดซึ่งเราได้ขุดเป็นคันรอบนะครับส่วนที่สองก็เป็นในเรื่องของสระซึ่งพระองค์ท่านได้มาปล่อยพันธุ์ปลานะครับมาปล่อยพันธุ์ปลาเลี้ยงกิจกรรมนี้เราดำเนินงานมาประมาณ เก้าเดือนสิบเดือนนะครับก็จะเห็นว่าศูนย์บริบทนี้ตอนนี้ก็สวยงามนะครับสวยงามแล้วนะ สำหรับคันคูโดยรอบบริเวณ ศูนย์เรียนรู้แห่งนี้นะครับเราก็จะแบ่ง แปลงนะครับกว้างสามเมตรเนี่ยนะครับยาวหกเมตรให้กับสมาชิกได้ปลูกผักนะครับของส่วนตัวนะครับเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันลดรายจ่ายนะครับ จากนั้นเสร็จถ้าเหลือก็เอาไปขายจำหน่ายที่ร้านค้าที่อยู่ด้านหน้านะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะแบ่งให้สมาชิกปลูกแล้วแต่สมาชิกต้องการที่จะปลูกอะไรปลูกปลูกผักปลูกพริกปลูกมะละกอปลูกกล้วยนะครับ ก็จะเป็นของสมาชิกเพราะฉะนั้นสมาชิกก็จะเห็นคุณค่าว่าศูนย์แห่งนี้เป็นของตนเองนะครับก็จะได้มาทำงานมาลดมาอะไรทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นสมาชิกก็จะมีกิจกรรมมาที่ศูนย์นี้ทุกวันเพราะว่ามีแกแปลงกิจกรรมของตัวเองด้วยนะครับจะเป็นแผงโซลาร์เซลล์เป็นพลังงานแสงอาทิตย์นะครับอันนี้แปลงนี้แผงนี้เราก็เป็นเป็นแผงซึ่งจ่ายตรงนะครับใช้แสงอาทิตย์เสร็จแล้วก็จะสูบน้ำจากบ่อ พักน้ำตรงนี้นะครับสูบบ่อน้ำขึ้นไปถังใหญ่นะครับสูบขึ้นไปถังใหญ่เสร็จแล้วเราก็ต่อท่อไปใช้ในฟาร์มนี้ทั้งหมดนะครับโดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับถ้าเป็นใช้แบบระบบไฟฟ้ามันก็ต้นทุนสูงนะครับเราใช้พลังงานแสงอาทิตย์สูบขึ้นไปแล้วก็เดินน้ำภายในแปลงศูนย์เรียนรู้ของพระองค์ครับ เป็นคอกปุ๋ยหมักซึ่งให้สมาชิกมาเรียนรู้ในเรื่องของการทำปุ๋ยหมักนะครับใช้ในตัวเองใช้ใช้จากวัสดุเหลือใช้นะครับมาทำเป็นปุ๋ยหมักเพื่อลดต้นทุนการผลิตแล้วก็ปรับปรุงดินในไร่นาของตนก็จะใช้สูตรที่นี่ก็จะเป็นสูตรปุ๋ยหมักพระราชทาน ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับตัวนี้เป็นสูตรปุ๋ยของพระเทพนะครับก็ใช้วัสดุเหลือใช้ภายในฟาร์มใช้ขี้วัวขี้ควายนะครับน้ำหมักชีวภาพ แบบง่ายๆกับสารคอดอหนึ่งผสมเข้าไปจะให้ปุ๋ยหมักก็จะเป็นเร็วขึ้นนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสูตรของพระองค์ท่านนะครับเราก็จะเอากิจกรรมความรู้ของพระองค์ท่านเข้ามาเรียนรู้ในนี้ด้วยครับเป็นเรื่องปุ๋ยหมักชีวภาพครับ ครับตรงตรงนี้ก็จะมีกิจกรรมการเลี้ยงแพะนมนะครับ แพะนมตรงนี้ ก็พระองค์ท่าน นะครับ ทรงให้เลี้ยงนะครับแล้วก็ลูกที่เกิดมาสองตัวพระองค์ท่านก็ตั้งชื่อ ชื่อว่าคริสต์มาสกับนิวเยียร์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นพรีเซนเตอร์ของ แปลงแห่งนี้นะครับใครมาก็จะมาเยี่ยมชมสวยงามลูกแพะที่เกิดที่ศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ครับ ชื่อว่าพระองค์ท่านประทานชื่อว่าคริสต์มาสนิวเยียร์ ทุ่งทานตะวันตะวันยิ้มที่ระไซตำบลตั้งใจอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรซึ่งพระองค์ท่านต้องการอยากจะให้เกิดนะครับตรงนี้ก็ หวังว่าพี่น้องเกษตรกรทั่วไป นิสิตนักศึกษาสถาบันการศึกษาต่างๆได้มาศึกษาดูงานเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยครับที่พักผ่อนหย่อนใจนอกจากจะทำผลการเกษตรแล้วนะครับตรงนี้ยังได้เป็นที่ท่องเที่ยว เมื่อทำเป็นที่ท่องเที่ยวมันก็เกิดรายได้นะครับเพราะการสร้างงานจากการทำแหล่งท่องเที่ยวนะครับมันจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ดีได้ทั้งกำลังใจได้ทั้งสุขภาพด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นทุ่งทานตะวันครับนะครับก็จะเกิดความสวยงามแล้วตอนนี้ตะวันกำลังยิ้มแล้วนะครับ ที่ที่ละไซนี้นะครับเราไม่ต้องไปดูทุ่งทานตะวันที่อื่นที่ไกลนะครับบ้านเราจังหวัดสุรินทร์ที่ละไซครับเชิญทุกท่านเยี่ยมชมเที่ยวที่นี่นะครับที่ทุ่งทานตะวันนะครับมาได้เลยครับตอนนี้กำลังบานกำลังยิ้มครับ